สนั่นโซเชียล พ่อกอล์ฟสุดจะทน ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์แบบนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมากลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนในโลกออนไลน์ ต้องหยุดเลื่อนหน้าจอ และย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกครั้ง กับภาพของศิลปินเด็กที่หลายคนคุ้นชื่อดี อย่างต้นข้าวสุปรียา บนเวทีการแสดง ที่ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เสียงเพลง แต่มีน้ำตา ความอัดอั้น และคำพูดจากหัวใจที่ทำให้ทั้งแฟนคลับหน้าเวที และคนดูทางบ้านรู้สึกจุกไปพร้อมกัน ภาพที่ปรากฏในคลิปเป็นภาพของเด็กผู้หญิงวัยเพียง สิบสาม ปี ที่ยืนอยู่บนเวทีต่อหน้าผู้ชมจำนวนมาก เสียงเพลงเงียบลงชั่วขณะ และสิ่งที่ดังขึ้นแทนคือเสียงสะอื้น เสียงสั่น และคำพูดที่ไม่ได้เตรียมสคริปต์ ไม่ได้ซ้อมมาก่อน แต่เป็นคำพูดที่ออกมาจากความรู้สึกจริงในขณะนั้น ต้นข้าวพูดถึงสิ่งที่เธอพยายามเก็บไว้เงียบๆมานาน เธอเล่าว่าเธอพยายามไม่อ่านคอมเมนต์ พยายามไม่ดูคลิปในโซเชียล โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มที่มีการตัดต่อ ล้อเลียน หรือหยอกล้อการแสดงของเธอในเชิงขบขัน แต่สุดท้ายเธอก็ยอมรับว่าเลี่ยงไม่ได้ และบางข้อความก็ทำให้เธอรู้สึกว่า สิ่งที่เธอพยายามทำอย่างเต็มที่ กลับถูกมองข้าม หรือถูกด้อยค่า คำพูดหนึ่งที่ทำให้หลายคนฟังแล้วใจหาย คือประโยคที่ต้นข้าวบอกว่า เธอเคยพูดกับย่าว่า ไม่อยากร้องเพลงแล้ว ทั้งๆที่ความจริง เธอเป็นเด็กคนหนึ่งที่รักการร้องเพลงมาก รักเวที และรักเสียงปรบมือจากคนดู แต่เมื่อความรักนั้นต้องมาชนกับคำพูดที่บั่นทอนซ้ำๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หัวใจของเด็กวัยนี้จะอ่อนล้า บรรยากาศในคืนนั้นไม่ได้มีแต่ความเงียบ แต่กลับมีเสียงตะโกนจากแฟนคลับหน้าเวทีที่ดังขึ้นมาเป็นระยะ เสียงที่บอกว่า ไม่เป็นไรนะ สู้ๆนะ พวกเรายังรักหนู หลายคนร้องไห้ตาม หลายคนยกมือไหว้ให้กำลังใจ ภาพเหล่านั้นสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ต้นข้าวเผชิญอยู่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และเธอไม่ได้เผชิญมันเพียงลำพัง หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ กระแสก็เริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ในหมู่แฟนคลับ แต่รวมถึงคนทั่วไปที่อาจไม่เคยติดตามต้นข้าวมาก่อน หลายคนตั้งคำถามว่า เด็กอายุเท่านี้ต้องรับแรงกดดันมากขนาดนี้จริงหรือ และคำว่าตลกหรือล้อเลียนในโซเชียล มันควรมีเส้นแบ่งตรงไหน และจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้ก็มาถึงเมื่อคุณพ่อแท้ๆของต้นข้าว หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ พ่อกอล์ฟออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง โพสต์ดังกล่าวไม่ได้ยาว ไม่ได้อธิบายเป็นย่อหน้า แต่เป็นข้อความสั้นๆ ที่อ่านแล้วสะดุดใจหลายคน ข้อความที่สื่อสารชัดเจนถึงความรู้สึกของพ่อคนหนึ่ง ที่เห็นลูกสาวต้องร้องไห้ เพราะคำพูดของคนแปลกหน้า ข้อความนั้นไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ไม่ได้กล่าวโทษใครตรงๆ แต่กลับมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้หลายคนหยุดคิดว่าคำพูดของเราในโลกออนไลน์อาจไปไกลกว่าที่เราคิด การเคลื่อนไหวของพ่อกอล์ฟทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปินเด็กคนเดียวอีกต่อไป แต่กลายเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของพ่อแม่ที่ต้องปกป้องลูก และเรื่องของสังคมออนไลน์ที่กำลังถูกตั้งคำถามถึงขอบเขตของความเหมาะสม หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ กระแสตอบรับจากชาวเน็ตก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เป็นกำลังใจทั้งส่งถึงต้นข้าวและครอบครัว หลายคนบอกว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่ หลายคนเล่าว่าตัวเองก็มีลูกวัยใกล้เคียงกัน และไม่อยากให้เด็กคนไหนต้องเจอประสบการณ์แบบนี้ ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงคำว่าไซเบอร์บูลลิงมากขึ้น หลายคนมองว่าแม้การวิจารณ์จะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับคนที่อยู่ในที่สาธารณะ แต่เมื่อเป้าหมายคือเด็กอายุ สิบสาม ปี เส้นแบ่งระหว่างคำวิจารณ์กับการบั่นทอนจิตใจควรชัดเจนกว่านี้ ผู้ใหญ่บางส่วนเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงเตือนสติว่า การเป็นคนดังไม่ใช่เกราะป้องกันความรู้สึก โดยเฉพาะเมื่อคนดังคนนั้นยังเป็นเด็ก การให้พื้นที่ปลอดภัยทางใจจึงเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การให้เวทีแสดงความสามารถ เมื่อมองย้อนกลับไป เหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่ศิลปินวัยเยาว์ต้องเผชิญแรงกดดันจากโซเชียล แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องของต้นข้าวถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง คือความจริงใจในน้ำตา ความกล้าที่จะพูดความรู้สึกออกมาตรงๆบนเวที และการยืนเคียงข้างของครอบครัวที่ไม่ปล่อยให้เด็กต้องรับมือกับทุกอย่างเพียงลำพัง ในมุมของ GOSSIP BUZZ เราอาจไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นดราม่าที่ต้องหาผู้แพ้ผู้ชนะ แต่เป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนของสังคมออนไลน์ ที่ทุกคนควรได้หยุดคิดสักนิด ก่อนจะพิมพ์ ก่อนจะแชร์ หรือก่อนจะหัวเราะกับความเจ็บปวดของใครบางคน สำหรับต้นข้าว เหตุการณ์นี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ยาก แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเธอมีแรงสนับสนุนมากมายรอบตัว ทั้งจากครอบครัว แฟนคลับ และคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เลือกจะส่งกำลังใจให้เด็กคนหนึ่ง เดินต่อไปตามความฝัน และสำหรับพ่อกอล์ฟ การออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือการยืนยันว่าเบื้องหลังศิลปินตัวน้อยบนเวที ยังมีพ่อแม่ที่พร้อมยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ พร้อมปกป้อง พร้อมรับฟัง และพร้อมกอดลูก เมื่อโลกภายนอกไม่ใจดีอย่างที่ควรจะเป็น ท้ายที่สุด เรื่องนี้อาจไม่มีบทสรุปตายตัว แต่สิ่งที่ชัดเจนคือคำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่คิด และบางครั้งการเลือกจะเมตตาอาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้เด็กคนหนึ่งได้ โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย Gossip Buzz ขอส่งกำลังใจให้ต้นข้าวสุปรียาและครอบครัว ขอให้เธอเข้มแข็ง เติบโตอย่างมั่นใจ และยังคงรักในเสียงเพลงต่อไป ในวันที่โลกออนไลน์อาจไม่ใจดีเสมอ
หนูแบบ ขอบคุณมากๆที่มีคนรักหนูนะคะแล้วก็ คืออย่างล่าสุดก็เลื่อน TikTok นะคะแล้ว ไปเจอ คอนเทนต์ซึ่งหนูพยายามไม่ดูนะคะปกติแบบหนูไม่ดูสื่อเลยแต่ว่าแบบมันก็เหนื่อยนะคะก็เลื่อน TikTok เล่นไปอะไรเงี้ย ไปเจอแบบ อืมไม่ไม่ไม่ขอพูดดีกว่านะคะ แต่ว่าบอกเลยว่า เป็นการบั่นทอนความรู้สึกของเด็ก เด็กคนนี้มากๆนะคะ จนหนูบอกกับยาว่า หนูไม่อยากร้องเพลงแล้วหนูรู้สึกว่าการทำงานของหนูนะคะ มันถูกด้อยค่า มันถูกด้อยค่าการทำงานของหนูมันดีไม่มากพอ ซึ่งหนูเป็นคนเต็มที่กับงานมากๆหนูรักการร้องเพลงมากๆนะคะ แล้วไหนหนูต้องไปโรงเรียนอีกหนูรู้สึกว่า หนูต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากๆนะคะซึ่งหนูก็พยายามทำให้มันเต็มที่มากที่สุด ซึ่งวันนี้หนูไม่ได้อยากแบบ คือเอาจริงๆแฟนเพลงหน้าเวทีมันควรแฟนเพลงหน้าเวทีควรที่จะได้รับความสุขนะคะแล้วก็รอยยิ้ม หนูขอโทษมากๆเลยนะคะที่วันนี้ต้อง